พี่บอลมาแล้ว
ประตูเปิดยากเหมือนเดิม
บอลมาแล้ว
เศร้าจริง เฮ้ย ถ่ายอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวออมถ่ายตรงนี้เลย
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
วันนี้ครับ OVERACT มีคอนเทนต์กลับมาอีกครั้ง
กลับมาไหน อะไรบอกก่อน
ผมจะมา challenge ทำ CG กันครับวันนี้ คือคอนเทนต์เนี้ยเราจะแบ่งทีมกันใช่ไหมแล้วก็
อ่า
ทำ CG อ่า
ทำอะไร
อะไรวะ
คิดนานขนาดนี้คุยข้างในไหมร้อน
วันนี้ครับกลับมาอีกครั้งครับกับคอนเทนต์ทำ CG หนึ่งชั่วโมง VS หนึ่งวัน
OVERACT
คราวนี้ผมคิดว่าช่วงนี้ชีฮักกำลังมาฮะ ผมก็เลยกะว่าเราจะมาแข่งกันทำ CG The Hulk จะแบ่งทีมจะเป็นสองฝั่งฝั่งบ้านผมกับฝั่งศัตรูพี่ใช่ไหมผมให้พี่เลยหนึ่งชั่วโมง ส่วนฝั่งผมอ่ะหนึ่งวัน
ออมคัดกลับบ้านเลย แล้วทีมพี่คือใคร
พี่กับเจ
ให้พี่กับเจอยู่ด้วยกัน
อ่าผมให้เวลาพี่หนึ่งชั่วโมงเลย
กันหนึ่งชั่วโมงออมคัดกลับบ้านเลย
แต่แล้วเราก็จะมาดูกันใช่ไหมว่าอันไหนเนี่ยสวยกว่า
เหมือนโดนเอามาแกงเลยได้ดิโอ้อย่าคิดว่าพี่จะกลัวหนึ่งชั่วโมงพี่มีเจพี่จะเอาเจมาล้มดิ เรากำลังจะทำ CG หนึ่งชั่วโมง vs CG หนึ่งวัน The Hulk
เราจะนับแค่ตอนที่เริ่มทำ CG
Ready ปุ๊บโป๊ะ
ใช่
พร้อมกันเลย
คือตอนแบบหาซอสไม่นับ
อ่ะไม่นับก็ได้ไม่นับก็ได้
นี่ท่านหนึ่งชั่วโมงออกมาแล้วสวยกว่าพี่เดียต้องคิดใหม่นะ
หนึ่งชั่วโมงพี่ยังคิดอยู่เนี่ยจะทำยังไงต้องถามก่อนว่าไอ้คำว่า CG The Hulk นี่คือต้องเป็นแบบไหนแล้ว
อ่ะกายร่าง
กายกายร่าง
จากกายร่าง
ไงต่อ
แล้วเราก็ฟรีสไตล์
เงื่อนไขอะข้อกำหนดสต็อก CG หรืออะไรอะไรเงี้ยฟรีสไตล์ได้แต่ขอให้อยู่ในเวลาหนึ่งวันกับหนึ่งชั่วโมง
ฟรีสไตล์ ใช่ คือจะโหลดอะไรมาใช้ได้หมดโมเดลหรือว่ารูปภาพ แต่ว่าอยากให้ตัว The Hulk ที่มันกลายร่างขึ้นมาเนี่ยยังเป็นโครงหน้าของพวกเราอยู่
แล้วใครเป็นคนเล่นยังยังไม่ได้คิด
ยังไม่คิดยังไม่คิด
ได้ดิโฮ เดี๋ยวเราเริ่มจากการถ่าย footage ก่อน
อืม
ให้มีมีสต็อกก่อน หลังจากนั้นก็คือแยกย้ายกันไปทำ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูว่าเป็นยังไง
ใช่
อย่างนี้ต้องมีชื่อทีมแล้ว
ผมทีมเอ็นเดีย
เราทีมจอห์น
จอห์น
จอห์นเบย์จอห์นเบย์
จอห์นเบย์
โหวตเลยโหวตเลยครับ คอมเมนต์มาเลยว่าเป็นกำลังใจให้กับทีมไหนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการหานักแสดงแล้วก็ถ่ายสต็อกไป let's go
อ่ะโอเคอ่ะใครเป็นตัวแสดงอ่ะหรือว่าทำเป็นแบบจับฉลากแล้วก็ค่อยแต่งตัวให้คนนั้นเอา
ทำทำฉลากให้หน่อยทำฉลาก
ผู้เข้าชิงมีสี่คน แบ่งกันเป็นสี่ชิ้น
ใครบ้างอะ
มีเจ
เจคนหนึ่งเหรอ
อืม
แล้วใครอีก
แล้วก็เจ
เดี๋ยว มีแต่คนรักเจ
ใช่
ก็คือเจเป็นฮัก
ใช่เจค่ะ
มาแล้วฉลากนี่
มาแล้วครับฉลาก เดี๋ยวเรามาจับฉลากว่าใครจะได้เล่นเป็น The Hulk ในคลิปนี้
เดี๋ยวจับเลย
อ่ะจับแล้วนะสี่อัน
ไม่
ทำเหมือน ซี เอ็ม ซี ไหมเขย่าออกเขย่าออกเหลืออันเดียว
คืออันนี้คือไง คือจับคนละอันเหรอ
ไม่
ไม่เราจับ
ในนี้มีชื่อสี่คน เดี๋ยวเราจะ
จับมาหนึ่งชื่อ
แค่หนึ่งชื่อ
เดียว
ว่าใครได้เป็น
เจอชื่อใครคนนั้นได้เป็นเดอะฮัก
อืม
ใครบ้างอะ
มีเจ
เจคนหนึ่งเหรอ
อืม
แล้วใครอีก
แล้วก็เจ
เดี๋ยว ก็คือเจเป็นฮัก
ใช่เจค่ะ
อ่ะลองแกะสิ
ไหนอะ
เออไหนวะ
พี่เขียนชื่อป่ะเนี่ย
ไหนกลางให้มันสุดดิอุ๊ย
เปิดไปอีกดิ
อ๋อ
เฮ้ย
ดีใจด้วย
เจว่ะ
เจ
ในนี้มีชื่อสี่คน
จับแค่คนเดียว เธอนั่นแหละ
เราไม่กลัวนะ
ใช่มีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมง
ตบหัวฉันทำไม
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายกันครับ
เธอเธอ
เออ
เป็นอะไรก็ไม่รู้
เออ
แล้วก็อย่าลืมตามไปดู OVERACT ใน TikTok นะครับ overact underscore
เปลืองตัวไหม
ดูโอเวอร์แอคมันเสียตัว
ได้เอา cutting มาเสร็จ โอเค ตอนนี้เราก็ถ่าย footage เสร็จไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราเอามารวมเป็นแบบว่า cutting ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะได้แยกย้ายกันไปทำพร้อมมาเจ
พร้อม
ได้เดงั้นเดี๋ยวเราให้ทุกคนเห็น
ขึ้น cutting ก่อน
คือ cutting ที่เมื่อกี้ถ่ายไว้เสร็จว่า cutting ออกมาเป็นยังไง ก่อนที่จะแยกกันไปทำ
เฮ้ยอากาศร้อนเว้ยเมืองไทย อยู่ทำไมวะตรงเนี้ย แม่งเอ้ยร้อน ร้อนเว้ยร้อน
โอเค เรียบร้อยนะ ก็หลังจากนี้
แยกย้าย
เราไปทำแล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่าระหว่างหนึ่งวันกับหนึ่งชั่วโมงจะออกมาหน้าตาเป็นประมาณไหนป่ะ ลุย
ทีมแอนเดีย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงวันที่เราจะทำ CG หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ กับทีมทีมอะไรนะ
เอ่อ จอห์นเบย์
คิดให้มันยาก อ่ะโอเค เรามีเวลาหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาลองอธิบายแล้วก็ลองคิดกันดูก่อนว่าเราจะแบ่งงานกันยังไงในหนึ่งชั่วโมงไง เออในการเอ้ยเดี๋ยวพี่ลืมเปิดไมค์ปะวะ โอเค เปิดไมค์แล้ว เปิดไมค์แล้วไม่ต้องถ่ายใหม่
อ่า
เราจะได้มาแบ่งงานกันก่อนว่าในหนึ่งชั่วโมงอ่ะเจทำอะไรแล้วพี่ทำอะไร เยอะมากเลยด้วยตั้งหกสิบนาที เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีช็อตในการทำ CG กี่ช็อต แล้วเดี๋ยวจะแบ่งกันยังไงแต่ว่าถ้าเราพูดปกติ CG The Hulk อะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเรามีเวลา Infinity เจคิดว่าจะจะทำยังไง
น่าจะทำเป็น ทรี ดี ผสมด้วย animate มาแล้วก็มาทับ
ถ้าจริงๆตามแบบ Marvel มันก็จะแบบปั้นโมเดลตัวแสดงกับตัว The Hulk
อ่า ก็ใช่ตัวคนแสดง
อ่าแล้วก็เอามา merge กัน เพราะฉะนั้นเวลาดึงมันก็ตัวมันก็จะขยายแล้วโมเดลก็จะเปลี่ยนตามรูปนะครับโอเค
เออ
เดี๋ยวเรามาดูช็อตกันดีกว่าว่ามีช็อตอะไรบ้างแล้วก็จะแบ่งทำ CG กันยังไง มาเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็แบ่งช็อตกันดีกว่าว่าใครจะทำตรงไหนอะไรยังไงบ้างอ่า CG ก็จะเริ่มจากช็อตนี้นี่ปื๊ด
เพิ่ง เพิ่งเขียว
อ่าเบ่งครับครับอันนี้ตัวใหญ่นี่ก็ต้องใหญ่คิดว่าไงบ้าง
เดี๋ยวผมเอาช็อตแรกกับแขนสองอันนี่แหละครับ
เริ่มเริ่มละเริ่มมีกลิ่นมีสีสีเปื้อนเส้นเลือดเริ่มแบบขึ้นมาตรงหน้าอะไรเงี้ยแขนก็แบบเขียวไงเส้นเลือดไล่
อ่า ค่อยๆเขียว
โอ้โหหนึ่งชั่วโมงจะไปทำอะไรเนี่ยอันนี้ก็ถ่ายฉากเปล่ามาแต่นี่คือแบบไดคัตตัวแตกกันแล้วเนี่ยโอ้โห acting acting ไม่เผื่อฝั่งเราเลยเองเนี่ย
ใคร
acting ไม่เผื่อฝั่งเราเลยเนี่ย มาหนึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวมาลองดูก็เดี๋ยวเจทำช็อตซีนด้านหน้าเดี๋ยวพี่ทำครึ่งหลัง
อ่า ไป
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับกับหนึ่งชั่วโมง
CG เดอะฮัก ได้ฮักมาหนึ่งตัวละเขียวทั้งจอ
สิบห้าทีแล้วพี่ยังไม่ได้เลยเลย เอ้ยทันไหมเนี่ย
เส้นเลือดขึ้นหน้าแล้ววะ
ใช่
ไม่ใช่ในจอนะนายเห็นหน้าเจ
ตอนเนี้ย
วันนี้ได้ฮักขยายร่างแล้ว ตัวใหญ่ เหลืออีกสามสิบนาที
ไม่ทันแล้วพี่ผมว่ายังไงก็ไม่ทันผมว่าเราฝืนแล้วอะ
ทันดิ พยายามจะหา reference อยู่แบบเอากล้ามเข้ามา เอากล้ามเข้ามาเพื่อที่จะใส่เข้าไปให้เจไงให้แบบว่ามีกล้ามไงกับช่วงเวลาอีกประมาณสิบนาทีที่เหลือนี่ยังไม่รวมช็อตอื่นเลยเนี่ยทันหรือเปล่าเนี่ย เจหมดเวลาปล่อยปล่อยมือ
เดี๋ยว
ปล่อยมือ
ขยันนิดเดียว
เราต้องซื่อสัตย์เจเราต้องซื่อสัตย์
อ่าผมผมปล่อยมือละ
อ่ะ อ่า
นิดเดียว ไม่ทำละไม่ทำละอันนี้ผม save นะผม save save
อ่าอ่าอ่า โอเคสำหรับพวกเราทีมอะไรนะ
จอห์นเบย์
อ่ะก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ CG The Hulk หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไปรอดูพร้อมกันว่า CG หนึ่งชั่วโมงของเราได้ขนาดไหนและหน้าตา final จะแตกต่างจากที่ทุกคนเห็นแค่ไหน
ผมบอกเลยว่าที่เราทำอ่ะสู้พี่เดียได้
สู้ได้ไหมอะ
ใช่
เอาความมั่นใจตรงไหนมาวะ เอาความมั่นใจตรงไหนมาวะ
พี่ มั่นใจก่อนดีเขายังไม่เห็นพี่พูดพูดขิงไว้ก่อนคนจะได้ลุ้นไงแต่ผมว่าพูดไปเขาเขาก็ไม่เชื่อ
อ๋อโอเคโอเค เอาโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูของเดียแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วมารอดูพร้อมกันว่าเป็นยังไงไปดูของเดียกัน
ใช่
เดี๋ยวของทีมเราอะ เราเราจะทำเป็น ทรี ดี เลยเราจะไม่ออดข้อให้อีกฝั่งหนึ่งโอเคไหมแล้วก็
เธอพูดดังๆเธอกระซิบทำไมเขาไม่ได้ยิน
โอเคครับผมเดี๋ยวทีมแอนเดียเนี่ยเราจะเริ่มจากผมอะจะเอาโมเดลที่เราซื้อมาเนี่ยผมจะเอามาเปลี่ยนหัวให้เป็นหัวของเจก่อนอันดับแรกแล้วก็จากนั้นอะผมจะส่งไฟล์ให้แอนนาเอาไปทำ texture material ทำพวก
ใส่ผม
ผมขน
ขนต่าง
อืม ค่อยส่งให้ผมกลับมา animate comp อะไรก็ว่าไปงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเราไม่ต้องรีบก็ได้ปะเรามีเวลาต้องหนึ่งวัน
ๆใช่ทำงานแบบ
ชิวๆอ่ะโอเคครับ
ชิว
ก่อนอื่นเลยผมจะมาทำหัวเจก่อน เราจะเอาโมเดลหัวเจเนี่ยไปแทนตัวโมเดลเดิมของฮักนะครับ เราจะได้มีเดอะฮักที่หน้าตาเป็นเจมากที่สุด ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ การทำเสื้อขาดไปถึงไหนแล้ว
ๆพอจับทางได้แล้ว อันนี้ก็คือลองหาโมเดลโง่ๆมาแล้วก็ลองทำเสื้อขาดดู มันก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่าพอของจริงปุ๊บเนี่ย เราก็จะทำให้ดูขาดแบบเกลือมากขึ้น คุณล่ะคะ เป็นไงบ้าง
กำลังปั้นพี่เหว่งเทพลีลาอยู่ อยู่ดีเจกลายเป็นพี่เหว่ง
โอเค ต่อไปก็นี่แหละ เดี๋ยวลองโมเดลจากเดีย เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาลองใส่เสื้อ แล้วก็มาลองซิมใหม่
ตอนนี้ทำ texture เสร็จแล้ว
นั่นเธอเหรอ
นี่เจ๊
อ๋อเจเหรอ ไหนไหนขอลองดูเวอร์ชันที่แบบใส่ในโมเดล ได้อยู่
นี่คือเจ
ถ้าเติมผมเติมอะไรอย่างงี้ก็น่าจะได้แหละ
นะมีมีเขาโครง
มีกลิ่น
มีกลิ่นมีกลิ่นนี่นะ
แล้วต่อไปจะทำอะไรต่อ
ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอาตัวเนี้ยไปให้เธอทำผมแล้วถ้าใส่ผมก็จะดูเป็นเจขึ้นมาแล้ว
อืม
จะมาดูกันว่าเมื่อหัวที่ผมปั้นบวกกับผมที่อนาทำขึ้นมาจะเป็นเจไหมมา
แอบตื่นเต้นนะทึม
ซึม
อันนี้ผมนะ
อ่ะ
ทึม หนวดก็ดูเป็นเจอยู่นะ
หนวด เนี่ยมุมเนี้ยเจเลยแต่เป็นเจแบบว่าเวอร์ชันแบบหล่อหน่อยเพราะว่าพี่ปั้นดีไปไงพี่อาจจะ
ดูดูเป็นเจในวัยผู้ใหญ่หน่อยเนาะ
เออจริงๆผมก็ตั้งใจปั้นให้มันดูโตขึ้นแหละเพราะว่าเดี๋ยวพอเป็นเดอะฮัคไงมันต้องดูแบบเข้มขรึม
อืมอืมอืม ใช่ต้องดูอืม
ถ้าคือถ้าเราปั้นเหมือนไปอย่างเงี้ย
มันจะดูติ่มไปเนาะ
เออเดอะฮัคมันจะติ่มแล้วมันจะไม่เท่
ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเอาไปเติมใส่ตัวเนาะ
ใช่ตอนนี้เขาก็ผ่านมาประมาณเก้าชั่วโมงเนาะเพิ่งจะ rig เสร็จครับผมตอนนี้เราสามารถขยับลูกตาได้เราก็จะมีกราม
เจ
ไม่เป็นไรเจ๊
เจเป็นไรเจ ดูดูสยองเหมือนกันนะ
ประมาณนี้เดี๋ยว
ต่อไปคืออะไร
ต่อไปก็ animate แล้วเรามาเกือบครึ่งทางแล้วเรามีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมงั้นเราไม่ต้องรีบทำไปเรื่อยๆห่วงเสื้อ
เหนียวแน่นเหนียวแน่น
ห่วงเสื้อ
ไม่รู้ฝั่งนั้นเป็นไงบ้างนะ
กระดาษพี่บอล
ไปแป๊บนึง
พี่บอล
เยี่ยม เจอเจอโอเคมาอัปเดตของส่วนของคุณในน้ำอะครับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็ที่ทำเพิ่งเสร็จไปก็จะมีเสื้อ ตอนนี้ก็คือกำลังทำสร้อยอยู่
สร้อยอ๋อเพราะว่าเจใส่สร้อย
อืม เพราะว่าเจดันใส่สร้อยเนี่ยแหละ
ตอนถ่ายก็ลืมดู
ใช่ แล้วโคตรยากคือตอนแรกคิดว่า เอ้ย มันจะไม่ยากใช่ไหม แต่ว่ามันดันยากกว่าเสื้ออีก ก็เลยนั่งงมอยู่หลายชั่วโมงคือเสียเวลามาก
อืม เป็นยังไงพอได้อยู่
ก็ถ้ามองผ่านๆก็พอได้
เออ
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ อาจจะได้ความฮานิดนึงด้วย
อืมเดี๋ยวช็อตนี้เสร็จก็ render
แล้วก็เดี๋ยวให้เดียทำต่อ
อืม
ดูสภาพ พี่ทำอะไรอยู่
ตอนนี้กำลัง render ช็อตเกือบสุดท้ายแล้ว เราเหลืออีกหนึ่งอีกสองช็อตที่ต้อง render แล้วก็ตอนนี้เหลือเวลาทั้งหมดอีกประมาณหกชั่วโมง เราต้องรีบหรือไม่ต้องรีบก็ได้ปะเรามีเวลาต้องหนึ่งวัน เรามีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมงั้นเราไม่ต้องรีบทำไปเรื่อยๆ ชิวๆอ่ะโอเคครับ ตอนนี้เวลาตอนเที่ยงคืนแล้วแล้วเราก็
เราดูสภาพทั้งคู่คือแบบไม่ไหวละ
เวลาจะหมดละ
ใช่ ก็เลย
แล้วก็เหลือช็อตสุดท้ายใช่ไหม
<laughs> ใช่ อืม
เราก็เลยจะใช้
ตัวช่วยนิดหน่อย
ตัวช่วยนิดหน่อย
อืม ก็นะ อย่าว่ากัน
เราใช้ตัวช่วยนิดหน่อยในการทำช็อตสุดท้ายของเรา โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารอดูตัว final กันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ควรไปนอน
จนไปนอนละโอเคไปครับเสร็จแล้วเย้
โอเค เราก็มาถึงวันที่เราจะมาดูผลงานของทั้งสองทีมก็คือแอนเดียกับกับอะไรนะ
ครับ
จันเบ
ไม่ไม่เคยจำได้ ชื่อยากเหลือเกินนะครับ กับหนึ่งวันกับหนึ่งชั่วโมง
เอาเลยว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถึงแม้ว่ามันฟังดูแล้วเวลามันจะน้อยแต่ด้วยความที่ว่าเวลาน้อยเนี่ยมันดึงศักยภาพของเรามาแบบว่าสูงสุดสูงสุดสูงสุดมากจริงๆสูงสุดได้เท่านี้
นี่คาดหวังแล้วนะ อ่ะ ให้เดียหนึ่งวัน
คือของเขาได้ได้เปรียบนะเพราะว่าเขามีเวลาหนึ่งชั่วโมงทำให้เขาสามารถดึงศักยภาพได้แต่ว่าของเราเนี่ย
ใช่
หนึ่งวันไงเราเลยขี้เกียจ
ตอนที่ไปวางแผนถ่ายอะตอนที่ทำเดอะฮัคแล้วเสร็จแล้วให้เจเดินออกอะกลับมาแล้วก็มาคุยกับเจบอกทำไมไม่ถ่าย
อ่า
green screen เอาไว้ช็อตนั้นนี่แม่งมันเหมือนมาฆ่าคนหนึ่งชั่วโมงมากเลย
กลัวไม่มีอะไรทำไง
ทำไม่ทันนะเด็กมาดูแล้วกันว่าเดี๋ยวเป็นยังไง
คาดหวังนะเนี่ย
คาดหวังเหรอ
อืม
เพราะคาดหวังจึงผิดหวังคำคมวันนี้ครับ
โอเคไป
โอ้ยอากาศร้อนเว้ยเมืองไทยอยู่ทำไมวะตรงเนี้ย แม่งเอ้ยร้อน โอ้ยอากาศร้อนเว้ยเมืองไทยโอ้ยอากาศร้อนโอ้ยอากาศร้อนโอ้ยอากาศร้อน
เฮ้ย
อันสุดท้ายทำไม่ทัน
รู้นะว่าเผาอ่ะ
โอ้ย
ทำไม่ทัน
เอามาเอาอันเดิมมาลูป
เอาเดี๋ยวมาดูใช่ คือแบ่งช็อตกับเจคือเจทำ <laughs> ทำช่วงแรกอ่ะก็แบ่งว่าเอ้ยเดี๋ยวตอนแรกก็วางแผนกันว่าเอ้ยมันจะมีเขียวๆไล่ขึ้นมามีเส้นลงเส้นเลือดอะไรอย่างงี้อ่าง่ายๆไปปึ๊บอ่ะอันนี้
อ่า แขนปูด
ขยาย ขยาย
กล้ามเนื้อแบบเมืองไทยโอ้ยอากาศร้อน
อันนี้ตั้งใจว่าจะให้ค่อยๆหน้าเขียวขึ้นมา ตอนแรกคุยกันโอ้ยหน้าเขียวแบบปื๊ดตาเขียวแบบนี่แบบในหนังเลย
อ่า
อันนี้ <laughs> die cut die cut ทีละส่วนเพื่อให้แบบว่ามันแบบค่อยๆใหญ่
อ่า
อันนี้แหละ
อันนี้คือ อันนี้คือไม่ทันแล้ว อันนี้คือแบบเหมือนประมาณว่าห้านาทีสุดท้าย
คือไม่คิดจะเว้นหัวผมให้ด้วยอ่ะ ผมก็เขียวพอตอนแรกคิดว่าเอ้ยงานเราก็ไม่ได้เนียบมากนะ แต่พอดูงานเขารู้สึกเอองานเราก็เนียบเหมือนกัน
อืม
<laughs> โอเค เดี๋ยวว่ารอดูหนึ่งวันจะเป็นยังไง
เอออากาศร้อนเว้ย เมืองไทย อยู่ทำไมวะตรงเนี้ย แม่งเอ้ยร้อน ร้อนเว้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มีเวลาเลยด้วย
เนี่ยเหมือนเจไหมหน้าเหมือนเจอยู่ไหม
นี่ให้ดูรายละเอียดนะสร้อยผมอะไรคือทำขึ้นมาใหม่หมดเลยนะ
เออ
สร้อยสร้อยเนียนสร้อยเนียน
อ่าสร้อยเนียนอยู่นะ
สร้อยอันนี้ฟันฟันนี่ของเจป่ะ
ไม่ใช่แต่
ไม่ใช่
อ๋อโมเดล
ว่าโหลดมาแต่ว่าดึงฟันให้เป็นเจ
อ๋อเท่าเท่าเจ
อ่า
อ่า ฟันนี่ดูเนียนเลย
อ่าช็อตนี้คือไม่มีเวลา
เออ
ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
อ๋อไม่มีเวลา
อันนี้คือไม่ได้ animate เองนะ
อ๋อมีมี
มีตัวช่วยนิดหน่อย
ใช่
มีตัวช่วยมีตัวช่วย
เป็นไอ้นี่ไอ้นี่ลิกใช่ไหม เหมือนไปเอา
อ่าเอาตัว rig
ใช่ใช่
สำเร็จรูปมาใส่
เฮ้ยแต่ตรงนี้ตรงนี้สวยเลย
อ่า
เออตรงนี้ เฮ้ยโอเค เท่อยู่
เจต้องภูมิใจนะเนี่ย
เอออากาศร้อนเว้ย เมืองไทย อยู่ทำไมวะตรงเนี้ย แม่งเอ้ยร้อน ร้อนเว้ย
เยี่ยม
เอออากาศร้อนเว้ย เมืองไทย อยู่ทำไมวะตรงเนี้ย แม่งเอ้ยร้อน ร้อนเว้ย
ชอบอันไหนก็โหวตได้นะ ระหว่างหนึ่งวันกับหนึ่งชั่วโมง โอเคเผื่อเผื่อทุกคนอยากเห็นพวกเราทำ CG หนึ่งวัน vs หนึ่งชั่วโมง เป็นตัวอะไรหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเอออยากเห็นเป็นแบบไหนอีกนะครับผมอยากเห็น CG อะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้
แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด subscribe ครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆของพวกเรานะฮะผม
แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมเย้ นี่ตลก
เกินความคาดเกินคาดนะ
เกินคาดนะ
จริงเหรอ
หนึ่งวัน
หมายถึงว่าเกินแบบว่ามันเกินแบบว่าไปทางที่ไม่ดีอะ
ใช่